เฮ้ย เดี๋ยวกูฝากมึงไว้กับพ่อบ้านที่บ้านคลองเตยนะเว้ย แล้วมึงนะ อย่าไปซนกับเขานะเว้ย ถ้าไม่งั้น มึงจะโดนลงโทษหนัก ครับผม เฮ้ย เฮ้ยบัง ว่าไงวะ บัง ข้าวเมื่อไหร่จะมาวะ แล้วพวกพวกเราอ่ะแม่งยังไม่ตื่นเลย มึงก็ไปปลูกดิ ง่ายๆ เออเออ เดี๋ยวไปปลูกเอง เออ นี่บัง นั่นเด็กใหม่ใช่ไหมวะ เออว่ะ มันอยู่คลองเตยบอกวะ ไม่เห็นมาบ้านเราเลย กูว่านะ มันไม่อยู่บ้านนั้นนะบัง มันอาจจะโดนซ้อมทั้งวันเลยก็ได้นะเว้ย เพราะผมอะไปอยู่ในคุกนั้น แล้วก็ถูกย้ายมา สัตว์เลยแม่ง วันนั้นแม่งโคตรขึนเลย วันนี้อยากจะเอาคืนชิบหายเลย ไอพ่อบ้านอะแม่งจัดหนักจัดเต็ม พวกมันอะเป็นร้อยผมแค่คนเดียว ผมว่าเหล็กมันอะคมกว่าเหล็กเราอีกพี่ ช่างมันสิวะ อย่างน้อย กูกับมึงก็มีแค่สองคน ส่วนพวกเราอะแม่งขี้เกียจทั้งวัน เดี๋ยวพวกเราอะลุยกันเองก็ได้ ส่วนไอเด็กนั่นอะช่างแม่ง เดี๋ยวมันก็ถูกย้ายมาเอง เฮ้ยบัง ไอเด็กนั่นน่ะมันดูเก่งนะเว้ย เอามันย้ายมาเหอะ เฮ้ยไม่ได้ ตามผู้คุมดิวะ โอ้บัง แค่นี้เอง เออเออ ก็ได้ บักเตรียมบังเตรียมเหล็กไว้ยังอะกูอยากรู้ว่าไอ้บักนั่นน่ะ มันเป็นอะไร มันซีเลงหรือเปล่าวะทำไมมันอยู่แบบนั้น มันตายแน่นอนโดนซ้อมทั้งวันแน่มึง อาบน้ำก็โดนเตะอก บอกเลยนะ วันนั้นอ่ะกูโดนไปนะ กูแทบจะหัวใจวายอยู่แล้ว ดีนะ ผมไม่อยู่กับบังอ่ะ ดีแล้ว เออ ข้าวกว่าจะมาว่ะ หิวข้าวแล้ว ไปตักข้าวกันปะเฮ้ย ไอ้นั่นน่ะ มานี่ดิ ทำไมกูต้องไปด้วยวะ ไปรีบไปนอนดีกว่า กูบอกให้มาไงซอดมึงไม่มา กูไปเอง กูบอกให้มึงมาทำไมมึงไม่มา เฮ้ยวันนี้ดีว่ะไอ้ลูกน้องแม่งไปออกกำลังกายกัน วันนี้กูกระทืบมึงแน่ เฮ้ยทีนี้มันหาเรื่องกูอ่ะ กูบอกให้มึงมา เฮ้ยมึงกินข้าวอิ่มไหมวะ ข้าววันนี้น้อยชิบหายเลย เออ อิ่ม เอ้า ตอบดีๆดิวะพ่อบ้านอะ เออ ก็อาบน้ำอ่ะเดี๋ยวกูเก็บค่าไฟให้ มึงไม่ต้องจ่าย ครับ แต่จะเก็บวิธีอื่น เดี๋ยวมึงรู้แน่ว่ามันวิธีอะไร เฮ้ยบัง เมื่อกี้ เด็กใหม่ใช่ป่าวะ ใช่ไง ไอ้ปัญญาอ่อนนั่นน่ะ มันจะโดนกูซัด เนี่ยแหละ มึงช่วยกูเก็บค่าไฟด้วยนะเว้ย ได้เลยพี่ ผู้คุมยังไม่อยู่ใช่ไหม เจอกูแน่ ทางกูซัดออกมากูตายแน่ กับข้าวไม่เหลือตังค์จานกูอยู่ไหนไว้ซัด กูเจอละ เจอกูแน่ เออบังไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา เออมาให้ไวด้วยแล้วกัน จะเดี๋ยวจะได้เก็บค่าไฟให้เด็กมันไม่ทัน นี่มึงโง่วะ มึงเอาถ่านเข้ามาหาพวกมึงเนี่ย เดี๋ยวมึงจะโดนนะถ้ามึงไม่เก็บ กูจะไม่ทนมึงแล้ว มึงจะทำไม ไม่ลืมมึงฟาดกูเลยดิถ้ามึงไม่ทนกูอะ ได้เลย เดี๋ยวกูจัดให้ ของแม่งแรงว่ะ มึงจะเอากับกูแบบนี้ใช่ไหม ได้ มึงมาเจอกู มึงเอาถังมึงมานี่เอ้ยเอ้ยกูไม่ให้ ออกมา มึงห้ามกูไม่ได้หรอก วันนี้มึงตาย รู้สึกจะทนกับมึงแล้วนะไอเด็กเหี้ย วันนี้ได้นอนแล้ว หวังว่ามันจะไม่นอนนะ น่าเบื่อว่ะ ไปกระทืบไอ้เด็กเหี้ยนั่นดีกว่า มึงเจอกูแน่เด็กเหี้ย เฮ้ยไอเด็กใหม่ เห็นเพื่อนกูไหมวะ กูไม่เห็น มึงไปขอ มึงพูดเหี้ยอะไรของมึงสับสับกู อะไรของมึงวะ มึงบอกไม่รู้ แต่เสือกบอกว่าอยู่ข้างหลัง เจอกูกระทืบแน่ วันนี้ชิวอ่ะกินข้าวเสร็จก็ได้มาดูวิวชิว มึงมาทำควยเลยวะ ไอ้บู พ่อ มึงตั้งฉายาให้กูได้เหรอวะ ไอ้บู มึงก็ล้อกูกูก็ล้อมึงได้เหมือนกัน พอบ้านเวท แล้วไงอ่ะ พอบ้านหมา ถึงไปส่งแน่ เด็กใหม่กู จะตายแล้วเว้ย ไม่ขอห้า เบื่อเด็กเชี่ยนี่ว่ะ วันนี้มึงตายแน่ มึงกล้าทำยังไงเป็นเด็กใหม่วะ วันนี้มึงตายแน่ เฮ้ย ไปเตรียมพวกมาเลยนะเว้ย เฮ้ยอะไร กูกับมึงอะไม่ต้องเตรียม เดี๋ยวนึงๆกันเลย ตอนเย็นอะมาเจอกู ที่ออกกำลังกาย แต่พวกมึงบอกพวกมึงไปด้วยนะไม่ต้องมาออกกำลังกาย พวกมึงด้วยกันไม่ต้องมาออกกำลังกาย แต่มึงกับกูออกเอง ได้ ตอนเย็นพวกคงไม่อยู่พอดี ได้เลย มึงได้ตายแน่ มาสักทีนะไอ้สัตว์ กูรอมึงนานละ มาเลย มาเลย ไอ้ปาย มึงมาเลย มึงเจอกู เฮ้ย ตากูแล้วสิ มึงเจอหมัดกู ตากูก็พูดมึงแล้วใช่ไหมไอ้สัตว์ โอ๊ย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  จบสักทีนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงเจอกู ถ้ามึงฟื้น เอ้ย ตายแล้วนี่ว่า วันนี้มึงตาย วันพรุ่งนี้ลูกน้องมึงตาย แล้วก็วันถัดไป เด็กใหม่ตาย <laughs> เฮ้ยบัง ใครแม่งเรียกไอ้เฮียนี่วะ ใครวะ อ๋อ ไอ้เฮียนี่ ลูกพี่มึงตายแล้วอ่ะ มึงมาดิ จะไม่ทำกับมึงแล้วนะ ตายแน่ฮะ บัง ไหนได้บังแล้ว ถึงไม่กันแล้ว ขอให้บังมีความสุขกับนะครับ